มาครับพี่ๆ วันนี้ผมมี Fortuner สองจุดสี่ รุ่น V ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เป็นตัว Leader เข้ามาใหม่ให้พี่ได้รับชม คันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสามพัน กิโล ราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ หกแสน บาทที่สำคัญครับ ช่องไฟต่างๆระนาบเดียวกันไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ กระจกเดิมทุกบานฮะโลโก้โตโยต้าตีตาชัดเจนแล้ว มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้พร้อมกับตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ ใครสนใจคันนี้ดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาน Fortuner มิวเอ็กซ์ มือสองฮะวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นตัว Leader สองจุดสี่ รุ่น V ที่สำคัญได้ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลครับ ราคาคันนี้นะฮะ หายจากป้ายแดงไปประมาณ สี่อ่า ห้า หกแสนได้นะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลเนี่ย ถือว่าใช้งานน้อย มาพร้อมกับออปชันที่จัดเต็มมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเบาะหนังนะครับ รวมถึงภายในหน้าจอเนี่ย สามารถ touchscreen เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ ยางคันนี้ได้ยาง Bridgestone นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ยางปีอะไรนะครับ ใครที่มองหาอยู่โลโก้ Sigma โฟร์ โลโก้ Leader มาให้ครบแบบนี้ฝาท้ายเปิดไฟฟ้ามีมาให้แล้วครับ ฟังก์ชันค่อนข้างที่จะจัดเต็มมาให้นะ ไม่แพ้กับตัว Legender เลยนะครับ ทรงหน้าเนี่ย ภายนอกเนี่ย เราจะดูเหมือนว่าคล้ายๆว่ามันจะเป็นออก Legender นิดนึง บางคนแทบจะดูไม่ออกเลยนะ เพราะว่าออปชันภายนอกเหมือนกัน ยกเว้นแค่ล้อแม็กนะฮะ ที่เป็นขนาดต่างกันนะครับ ตัวนี้จะได้แม็กขนาด สิบแปด นิ้ว แต่ว่าถ้าเป็น Legender Max จะได้ ยี่สิบ นิ้ว สนใจนะครับ หยิบมือถือขึ้นมานะฮะ โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยเช่นกันนะ มาเข้าเรื่องคันนี้กันครับ ใครที่สนใจ Fortuner นะฮะ รถสายผู้ใหญ่นะ บึกบึนนะฮะ มองอ่าไปทางไหนนะครับ เป็นต้องหลบให้ นี่คือ Fortuner Leader สองจุดสี่ รุ่น V ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคาหายจากป้ายแดงไป หกแสน บาท เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลครับ ตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น สนใจรีบติดต่อหาผม หยิบมือถือโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ครับ ปานเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะฮะ มาดูรายละเอียดตัวนี้กันนะครับ ในเรื่องของฝากระโปรงหน้าครับนะฮะ ไม่มีในเรื่องของรอยบุบรอยลักยิ้มเคาะไปครับ สีบางเดิมนะ ไฟหน้าเนี่ยโคมไฟใสปิ๊ง นี่คือสภาพแรกเข้า เรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ล้างปรับสภาพใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับ ใสปิ๊งเป็นโปรเจคเตอร์เลนครับ ไฟเลี้ยวไฟ daytime มีให้ครบ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาถึง สอง จุดครับ ในเรื่องของกระจังหน้าเนาะ เป็นรอนคลื่นแบบนี้เลยเห็นไหมเป็นรอนคลื่นครับ เอกลักษณ์ของ Fortuner ของเขาอยู่แล้ว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ นี่คือกล้องด้านหน้าของเขานะครับ แล้วก็ทะเบียนเนี่ยได้ทะเบียนนี้เลยนะ เก้าสองหนึ่งเจ็ด นะ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ ด้านหน้าสวยไม่มีริ้วรอยนะครับ นี่คือรถแรกเข้า จุดเชื่อมต่อด้านข้างครับ แนบชิดสนิทแบบนี้นะฮะ โป่งซุ้มล้อ คิ้วซุ้มล้อ เหลี่ยมสันคมตัวรถครับ ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้ม ล้อแม็กนะฮะ คันนี้ อ๋อ ผมเจอริ้วรอยนิดนึง ตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้ เดี๋ยวเก็บงานให้ในรอบตรงนี้นะฮะตรงตรงเนี่ยฮะเห็นไหมมันมีในเรื่องของสีมันด่างนะครับ ยางได้ยาง Bridgestone นะฮะสำหรับตัวนี้นะ ได้ในเรื่องของปียางเนี่ยปี ยี่สิบสอง นะ เดี๋ยวผมให้ช่างไทยพัฒน์เช็คให้นะ ว่ารถสามารถใช้งานได้อีกไหมนะครับถ้าใช้งานได้อีกเราอาจจะให้ใช้เส้นนี้แต่ว่านะครับถ้าดูสภาพแล้วนะฮะถ้ามันไม่น่าใช้อ่ะผมก็เปลี่ยนเส้นใหม่ให้ได้เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงบันไดด้านข้างนะฮะตัวนี้นะครับสีดำเห็นไหมสีดำนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับ กระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้าครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่สำคัญนี่ตรงนี้จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับและที่สำคัญกระจกตรงนี้ไม่แตกไม่ร้าวมี Blind Spot Monitor มาให้ เป็นจุดเป็นไฟแจ้งเตือนมุมอับครับ กระจกด้านหน้าแท้เดิมโรงงานครับโลโก้โตโยต้าชัดเจน รวมถึงนะฮะตัวนี้นะครับภาษีจะหมด สองธันวานะ หกแปด นะ หมายถึงว่านะภายในปีนี้เดี๋ยวผมต่อให้เลยนะครับผมมือเปิดประตูเป็นโครเมียมรอบคันครับบนหลังคานะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้ครับและที่สำคัญ rack หลังคาเป็นแบบ built-in นะครับกระจกด้านข้างนะฮะแท้เดิมโรงงานครับเป็นโลโก้โตโยต้าชัดเจน ช่องไฟต่างๆนะฮะตรงช่องประตูเนี่ยเห็นไหมไม่มีริ้วรอยของการบิดเบี้ยวนะครับในเรื่องของระยะนะฮะเท่ากันหมดเลยตั้งแต่หัวจดอ่าด้านท้ายเลยนะนะครับมาดูภายในตัวนี้นะครับเปิดเข้ามาครับได้แบบเป็นโทนสีดำแบบนี้มาให้แล้วครับมาพร้อมกับพวงมาลัยปุ่ม multifunction นะฮะรวมถึงนะฮะ cruise control คันนี้ก็มีมาให้ paddle shift มีให้ครบ หน้าจอ touchscreen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์ได้แอร์ดิจิตอล auto มาให้แล้วนะ แล้วก็มีในเรื่องของตัว Sigma โฟร์ครับ ระบบลงทางลาดชันครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ช่องวางแก้ว สอง ช่องนะกุญแจได้แบบนี้นะครับนี่ นี่คือกุญแจของเขานะครับ เกียร์ออโต้มี Sequential Shift ครับ หรือที่เรียกว่า Manual Mode นะฮะ มาให้ครบ เบาะหนังสีดำเต็มเต็งตึงๆฮะ มาพร้อมกับเดินด้ายด้วยเส้นสีเทาแบบนี้ สีเทาออกสีขาว มีพรมกระดุมปูให้ด้านล่างครับ รวมถึงตัวเนี้ยจะ bucket seat นะ เป็นกล่อง cool box ครับเขาหุ้มหนังมาให้ ตัวเนี้ยจะแช่ความเย็นได้ แช่เครื่องดื่มให้เย็นๆได้ คอนโซลด้านหน้าครับ เป็นแบบพลาสติกผิวเรียบทำความสะอาดได้ง่าย ผมชอบตรงเนี้ยมันมีที่จับมือขึ้นนะฮะ เวลาขึ้นรถนะ จะได้ขึ้นแบบสบายๆหน่อยครับ รวมถึงนะฮะ ในเรื่องของเบาะนะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้คู่หน้าแล้วนะครับ ที่สำคัญด้านข้างตรงนี้ดำล้วนปรับออโต้ด้วยนะ กระจกด้านข้างนะครับ กดแค่ทีเดียวก็เลื่อนลงหมดแล้วนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างครับ เรามาดูกันเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันครบแบบนี้สภาพสวยนะครับ เม็ดอาร์คเรียงสวยเลยอยู่ครบนะฮะบอกเลยว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับฝ้าเพดานสวยสะอาดสะอ้านนะนะครับ มาดูด้านหลังครับ กระจกนะฮะแท้เดิมโรงงานครับโตโยต้าชัดเจนโตโยต้าชัดเจนนะฮะ แล้วเปิดเข้ามาด้านในช่องไฟหัวคุณนะครับ หัวเข่านี้ไม่มีชนแน่นอนครับ นี่คือรถผู้ใหญ่ที่สะอาดไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นขับเนาะก็ดูภูมิฐานมากๆนะครับ ใครสนใจนะฮะ เข้ามาจับมาจองได้นะสำหรับตัวนี้หยิบมือถือขึ้นมาครับ โทรหาผมได้เลย ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า เบาะหนังด้านหลังเต่งๆตึงๆเนี่ยสภาพเนี้ยแทบจะไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว นี่คือผมรอล้างนะ ล้างสปาเสร็จแล้วเรามา คิว ซี แต่ตอนนี้ผม คิว ซี ตอนยังไม่ล้างผมก็มองเห็นแล้วว่าขนาดยังไม่ล้างเรายังไม่เห็นริ้วรอยอะไรเลยนะครับเราก็มาดูโครงสร้างกันนะฮะนี่เห็นไหมเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยครับอยู่ครบแบบนี้ครับพี่ไม่ต้องห่วงครับรถเพชรยนต์นำเข้ามาขายนะฮะไม่มีรถย้อมแมวแน่นอนครับไม่เจ๋งจริงนะฮะอยู่ไม่ถึง ยี่สิบหก ปีนะครับเจ้าของชื่อนายวชิระณรงค์เพชรนะฮะเขาตั้งบริษัทเพชรยนต์เนี่ยมาทั้งหมดนะ ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับถ้าเกิดว่าขายรถย้อมแมวอยู่ไม่ถึงแน่นอน สังเกตดูครับขนาด เต็นท์ใหญ่ๆนะครับที่ออกโฆษณานะฮะออกโฆษณาว่าดอกเบี้ยเท่านู้นเท่านี้ตอนนี้เจ๊งไปแล้วนะที่ออกโฆษณาในทีวีนะครับเจ๊งไปหมดแล้วนะบางที่ก็เจ๊งเพราะขายรถย้อมแมวไม่ได้ดูเกรดก็มีนะครับ แต่เพชรยนต์ไม่มีนะครับโทรหาผมได้ผมดูแลเองทุกเคสตั้งแต่ต้นจนจบนะในเรื่องของจุดเชื่อมต่อครับช่องไฟต่างๆเท่ากันหมดนะสำหรับจุดเชื่อมต่อด้านท้ายล้อแม็กด้านหลังครับรอยปีนฟุตบาทเนี่ยนะฮะสังเกตใกล้ๆดูมีแค่ตรงนี้นิดเดียวนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานได้นะบนหลังคาครับตัวรับสัญญาณครับได้เป็นครีบฉลาม shark fin มาพร้อมกับสปอยเลอร์ครับไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้คงต้องเก็บงานหน่อยนะมันด่างนิดนึงนะครับกระจกแท้เดิมโรงงานเห็นไหมนะครับที่ปัดน้ำฝนครับมีมาให้ไฟท้ายครับได้ไฟ Full แอล อี ดี มาให้แล้วโลโก้คาดเอวด้วยคำว่า Fortuner นะครับโลโก้ Sigma โฟร์ โลโก้ Leader ครับรวมถึงไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึงสองจุดนะฮะมียางอะไหล่ให้ด้านล่างครับรวมถึงด้านในครับสนิมไม่ขึ้นสังเกตดูนะครับสนิมไม่ขึ้นรถไม่เคยจมน้ำมานะครับฝาท้ายคันนี้เปิดไฟฟ้าง่ายๆครับเปิดขึ้นง่ายๆเลยนะครับแค่ปลายนิ้วแตะนิดเดียวนะครับแล้วเปิดขึ้นด้านท้ายเนี่ยเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรถดีครับคันนี้นะได้ในเรื่องของพรมกระดุมปูมาให้แล้วนะครับ นี่โช้คขึ้นสุดลงสุดครับหัวน็อตทุกจุดครับเดิมไม่เคยถอดนะครับเป็นน็อตเดิมเลยนะครับตะเข็บต่างๆครับไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีสนิมขึ้นนะครับใครมองหาอยู่นะครับรีบเข้ามาจัดได้นะสำหรับตัวนี้ไฟท้ายเนี่ยเป็นของสแตนเล่นะนะฮะสภาพสวยจริงตะเข็บต่างๆอยู่ครบเลยนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึงสี่จุดด้วยนะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทแบบนี้โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถครับสวยชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กฝั่งนี้ไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะนะครับยังอยู่ครบเลยนะครับกระจกแท้เดิมโรงงานเห็นไหมโอ้โหเดิมทุกบานนะตั้งแต่รีวิวมานะครับอันนี้ก็เดิมนะครับเห็นไหมนะโตโยต้าชัดเจนอันที่มัน เขาเรียกว่าที่มันเป็น จางๆหน่อยตรงเนี้ยครับเหมือนฟองอากาศเนี่ยก็คือเขาติดฟิล์มนะนะครับ ภายในสวยแบบนี้นะครับเบาะหนังเต่งตึงมากนะมีที่พักแขนให้นะเมื่อกี้เบาะตอนสามก็เปิดก็ตั้งขึ้นไว้นะครับถ้าพับก็มิติตัวรถจะขนของได้นะนะครับฝ้าเพดานครับสวยสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันนะฮะแล้วก็นี่เห็นไหมดูเม็ดอาร์คครับเรียงกันครบแบบนี้อยู่ครบแบบนี้สภาพนี้บอกเลยไปหาที่ไหนไม่ได้แล้วเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโล นะครับ ราคาขายหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หมื่นเจ็ดพัน บาท และกระจกบานทุกกระจกเดิมทุกบานนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมาเห็นไหมมาดูฝั่งนี้กันนะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูแล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับ ประตูนะฮะแผงปรับรถกระจกเป็นออโต้สี่บาน มี central lock ปุ่มล็อกกระจก ปุ่มพับกระจกไฟฟ้าปรับองศากระจก push start มีมาให้ครับ แล้วก็ที่ปิดเซ็นเซอร์ครับ ดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันอ๋อขออภัยที่เปิดฝาท้าย ที่เปิดฝาถังน้ำมัน ที่เปิดฝากระโปรงหน้าเราเปิดให้เลยนะครับแป้นเบรกนี่คือแป้นเบรกที่ใช้งานน้อยนะครับ ต้องดูแป้นเบรกดีๆนะ ถ้าเกิดไม่อยู่ประมาณอ่าสี่หมื่นแต่แป้นเบรกเนี่ยเหมือนเหมือนรถที่ใช้ไปแล้วประมาณอ่าประมาณแสนกว่าเงี้ยก็ต้องดูดีๆ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่ครับ ในเรื่องของเขาเรียกว่าอ่าหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เนี่ยเลขไมล์โชว์เมื่อวานลูกค้าโทรมาบอกว่าให้ซูมตรงเลขไมล์ให้หน่อยนี่นะฮะเลขไมล์เจ็ดหมื่นสามพันกิโลถือว่าใช้งานน้อย เจ็ดหมื่นสามพัน นะไม่ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ตอนแรกผมบอก เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับไม่ถึงนะ ตรงนี้จะได้แบบอ่าบิ๊กอ่าเขาเรียกว่า soft touch นะฮะ bucket seat มาหุ้มหนังมาให้พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายได้นะครับ มี cruise control ให้นะ ตัวนี้ไม่ใช่ Adaptive นะครับ และที่สำคัญมี Paddle Shift ด้านหลัง หน้าจอ touch screen ครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิให้ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ที่วางแก้วให้ สอง ช่องนะฮะ แล้วตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่า Sigma โฟร์ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นี่ ตัว เอช สอง เอช สี่ เนี่ยฮะ นี่ Sigma โฟร์ นะต้องขออภัยนะครับ ไม้กันสั่นผมนะครับ เกียร์ออโต้ครับ มี sequential shift บวกลบเป็น manual mode eco mode power mode ระบบกันลื่นไถลมีให้หมด กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ และที่สำคัญเสา A ได้เป็นสีเบจได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury ครับม่านบังแดดมีไฟส่องสว่างให้มีกระจกให้ไฟส่องสว่างติดปกติแบบนี้นะครับเบาะหนังฝั่งเนี้ย เดี๋ยวให้ช่างมาประเมินนิดนึงตรงนี้น่าจะต้องทำนะครับเบาะฝั่งนี้น่าจะต้องทำนะ เพราะว่ามันย้วยนะครับ และที่สำคัญเห็นไหม มีในเรื่องของเบาะไฟฟ้ามาให้นะครับ ใครมองหานะครับ Fortuner นะฮะรถที่เป็นรถอ่าไปไหนมาไหนเนี่ยเป็นต้องหลบนะ รถเล็กๆเนี่ยต้องหลบให้เลยนะ เวลาโดนจี้ตูดนะ ผมแนะนำเลยนะฮะสำหรับ Fortuner คันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นครับตัว Leader นะฮะสภาพสวยจัดนะครับ เลขไมล์เจ็ดหมื่นสามพันกิโลครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หมื่นนะฮะหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับ สนใจทักหาผมได้ เปิดเข้ามาดูห้องเครื่องครับ คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แต่ข้อของเขาก็คืออาสามารถขึ้นเขาลงห้วยได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อน สี่ ล้อแล้วมี Sigma โฟร์ มาให้นะครับ ที่สำคัญนะฮะห้องเครื่องน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลครับ หัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเคมีภัณฑ์ต่างๆ ไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะฮะสภาพนี้คือสภาพที่สวยมากๆนะครับ แล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยไม่มีเขาเรียกสนิมเนาะถ้าเกิดว่ารถจมน้ำครับเครื่องยนต์จะมีสนิมขึ้น แต่คันนี้สังเกตดูไม่มีมีแค่ฝุ่นนะครับ นี่คือสภาพแรกเข้า ซื้อรถกับผมผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ ผมมีน้ำมันเครื่องเกียร์แถมให้ แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็ค ซี ซี เอ ให้ถ้า ซี ซี เอ ไม่ถึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยนะครับ สภาพแบบนี้ไม่ได้เข้ามาบ่อย ใครได้คันนี้ไปนะครับ เป็นต้องเหลียวมองนะฮะบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ บึกบึนมากครับ ไปจี้ตูดใครเนี่ยเป็นต้องหลบให้นะฮะนี่นะฮะหัวน็อตทุกจุดครับ แต่ว่าไม่ได้สนับสนุนให้ไปจี้ตูดนะครับ ขออภัยนะนะครับ หัวน็อตนะฮะเดิมทุกอันครับไม่เคยถอดครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบน และด้านล่างแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมานะ ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับนะฮะเป็นของไทยโคอิโตะครับโลโก้ชัดเจนซัพพลายเออร์ของเขานะครับ แล้วก็ป้ายคำเตือนต่างๆ อยู่ครบแบบนี้นะฮะเห็นไหมโลโก้ชัดเจนนะฮะไทยโคอิโตะโคมไฟใสปิ้ง ไฟส่องสว่างนะฮะสวยมากนะครับ ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังครับ หัวน็อตครับบนล่างนะฮะด้านล่างนี้ก็มีนะนะครับ ตรงนี้ครับต้องดูดีๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะครับ ป้ายนะครับ ตีตาโตโยต้าชัดเจนนะสำหรับตัวฝากระโปรงหน้าไม่เคยเปลี่ยนมาแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับ กระจกเดิมทุกบานครับการันตีได้นะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าพี่ไปซื้อรถโตโยต้าสักคันนะ พี่ต้องดูกระจกด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนมาเนี่ยเราก็มาดูอีกทีนึงว่าเปลี่ยนของแท้มาไหม ถ้าเปลี่ยนของแท้ก็ยังพอรับได้นะฮะแต่ถ้าเปลี่ยนของเทียมมาของเทียบมานะครับ ก็อาจจะรับยากนิดนึงนะครับ แต่คันนี้กระจกเดิมโตโยต้าทุกบานนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ถ้าเปลี่ยนผมบอกเปลี่ยนนะครับ ใครสนใจนะครับ เข้ามารับชมคันนี้ได้นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ครับ แอดไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง หรือจะแอดไลน์เบอร์โทรผมก็ได้นะครับ ดูรอบคันอีกทีนึงนะฮะผมจะให้ดูช่องไฟนะ คุณดูช่องไฟต่างๆครับนี่ตรงประตูนะครับ นี่คือช่องที่มันมีระนาบเดียวกันขนาดเท่ากันหมดเลย ทุกช่องนะครับ ยืนยันว่าแม้แต่ด้านคือถ้าก่อนที่เราจะไปดูพวกสปอนเม็ดอาร์คเนาะ บางคนอ่ะช่างเขาบางคนเขาดูแค่นี้เขาก็รู้แล้วครับ ว่ารถไม่เคยชนมา ด้านท้ายเช่นเดียวกันเห็นไหมนะครับ ช่องไฟต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ระนาบเดียวกันหมดนะฮะนี่สวยจริงนะครับ รถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนเต็มจำนวน ช่องไฟต่างๆครับเห็นไหมนะ ตัวนี้นะครับผมให้ดูเลยนะ รถไม่เคยชนแน่นอนครับ ใครสนใจ Fortuner Leader สองจุดสี่ รุ่น V ขับเคลื่อน สี่ ล้อคันนี้ไปใช้งาน โทรหาผมครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ครับ หยิบมือถือขึ้นมาและโทรเข้ามานะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะฮะรับรองว่าคันนี้ไปไวแน่นอนนะฮะช้าระวังจะไม่ได้ไปนะครับ สนใจรีบติดต่อมาสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูทุกวันเลย มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ